ครับตอนนี้ก็ เดือนเมษายนนะครับปลายเดือนแล้วนะครับ หลังจากเล่นสงกรานต์แล้ว เกษตรกรเริ่มทยอยมาเอา ต้นกล้ามาเพื่อจะไปปลูกนะครับเพราะว่าฝนมันก็กำลังเริ่มลง นะครับ ช่วงสงกรานต์บางช่วงเนี่ยก็จะเห็นฝนลงปลายๆในหลาย ๆ จังหวัดมีถล่มฝนถล่มทลายนะครับตอนนั้นพื้นดินเริ่มชุ่มชื้นบ้าง เพราะนั้น อีก ไม่ถึงเดือนก็จะเข้าหน้าฝนอย่างสมบูรณ์ 100% เพราะนั้นณวันนี้เกษตรกร ใครที่มันเตรียมแปลงเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะรีบวิ่งมาเอาต้นกล้าไปก่อน นะครับได้ต้นกล้าแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาไป วางไว้ในสวนของเขารดน้ำได้สักประมาณ ไม่ถึง10 วัน ก็ทยอยลงได้เลย เพราะว่าพอหน้าฝนมาปุ๊บเนี่ยหมากพวกนี้มันใช้ได้แล้ว ก็ปลูกไปเลย นะครับ พอ ปลูกไปสักไม่ถึงเดือนเนี่ยก็สามารถใส่ปุ๋ยครั้งแรกได้เลยนะครับ อันนี้ทางผมเนี่ยก็จะแนะนำนะครับ เราจะมีรายกลุ่ม ในการแนะนำ การปลูกหมาก ว่าขุดหลุมยังไง ให้เอาอะไรใช้อะไรรองก้นหลุม แล้วก็ปุ๋ยที่รองก้นหลุมเป็นอะไรวัสดุ อย่างพวกแร่ธรรมชาติ หรือว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ยังไง ถ้าจะลองไอ้ตัวไหนที่จะดีนะ อันนี้เราก็จะบอกเป็นในไลน์กลุ่ม หรือว่าบอกส่วนตัวในไลน์ นะครับ เพื่อให้เกษตรกรได้ นำไปปลูกปฏิบัติตามนั้น ระยะ ที่ห่างยังไงเนี่ยเราก็จะแนะนำไปเพราะสภาพพื้นที่บางที่บางแห่งเนี่ย มันอาจจะเป็นพื้นดินเขาอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ เขาอาจจะ ใส่น้อยเดียว ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไม่มาก ต้นหมากเขาก็จะงาม แต่บางที่บางแห่ง อาจจะดินสภาพไม่ดี อาจจะต้องเสริมตัวไหนอันนี้ผมเนี่ยจะเป็นคนคอย ส่งข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรไงเขาก็จะซักถามมาทั้งไลน์ทั้งใน Messenger หรือว่าโทรศัพท์พูดคุยได้ตลอดเวลาครับ ผมก็จะคอยดู ผมเข้าใจว่าผมจะต้องดูไปอีกประมาณ 2-3 ปี จนกว่าผลผลิตออกนะครับ ถ้าได้ผลผลิตเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะ นำทีมงานของทางโรงงานเนี่ย ติดตามไปซื้อถึงสวนของท่าน นะครับ สวนของท่านอยู่ตรงไหนอย่างภาคอีสานอยู่จังหวัดอะไร ยังมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยมาจาก อุบลไปปลูกที่อุบลราชธานีแล้วก็ตามไปซื้อ อีกคนอยู่บุรีรัมย์อีกคนอยู่โคราช อีกคนอยู่ร้อยเอ็ด ขอนแก่นชัยภูมิ เพชรบูรณ์อย่างเงี้ยอีกคนอยู่น่านไปทางเหนือก็มีเชียงรายก็มี เชียงรายนี่เจ้าใหญ่ด้วยซ้ำน่ะปลูกไปเป็นหมื่นกว่าต้น อันนี้ก็ต้องตามไปซื้อผลเลยเราจะมีทีมปีน ปีนหมากเนี่ย ไปปีนถึงสวนท่านเลย แล้วก็ได้ผลผลิตปุ๊บชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักที่บ้านท่านนั่นแหละครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็จ่ายเงินกันนะครับ แล้วก็ตีเอาหมากเนี่ยจากตรงนั้นนะ มาทั้ง ถ้าเสร็จตอนเย็นก็มาทั้งคืนเลย ก็มาถึงที่นี่ก็มีคนงานคัดลูกหมากออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตัด ลูกหมาก จากทลาย เพราะเราซื้อทั้งทลายนี่ พอ จาก ลูกหมากตัดทลายออกแล้วเนี่ยเราก็จะเอาที่นี่จะมีหม้อต้มน้ำ นะแล้วก็ต้มสุกกี่ชั่วโมง อันนี้เป็นขั้นตอนของโรงงาน แล้วก็เอาออกมาเป่า แล้วก็เอาออกมาเป่าให้มันแห้งอบลมร้อนยังไง ขั้นตอนวิธีการของโรงงานเนี่ย อันนี้ค่อยว่ากันรายละเอียด แต่ว่า ผลผลิต ดิบจะมาจากสวนของท่าน แล้วก็มาตรงนี้ก็จะอบแห้ง ตามกรรมวิธี แล้วก็รอราคา จะไปส่งไปเวียดนามหรือส่งไปจีน อันนี้แล้วแต่ลูกค้าที่ต้องการมา เขาก็จะนำเอาไปเป็น ขนมขบเคี้ยวที่ต่างประเทศ เรียบร้อยแล้วเขาก็ขายทั้งบ้านเขา ถ้าลูกค้าบ้านเราสั่ง เราสั่งทาง Shopee Lazada อะไรก็ตามแต่ทางออนไลน์ ก็แล้วแต่ทางช่องทางที่ ผู้จำหน่ายเขาจัดหามา ทางนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ อย่างทุกวันนี้ผมก็สั่งซื้อจาก Shopee นะฮะของหมาก ผมพิมพ์คำว่าหมากจีน หรือหมากแห้ง หรือว่าปิงหลางอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาแต่ละซองแต่ละซอง นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็สามารถ3 วัน 5 วันเราก็ส่งสินค้าก็ส่งถึงแล้วครับ อันนี้คือหมากแปรรูป เขาจะทำแปรรูปได้ก็ต่อเมื่อผลผลิตหมากต้องไปจากบ้านเรา นะครับ อย่างประเทศอื่นเขาจะปลูกหมากเนี่ย location เขาไม่เหมาะ สำหรับปลูกหมากมากมากเท่าบ้านเรา บ้านเราความร้อนขนาดนี้ น้ำขนาดนี้มันเหมาะสำหรับหมากนะฮะเราสังเกตนะครับ ใบเนี่ยมันเขียวปีเลยครับเห็นไหม ใบเขียวอย่างนี้นะครับ ใบสดชื่นนะ ปลูกแล้วยังไงก็ได้ผลผลิต แต่ละต้นแต่ละกอ พวกนี้ผมปลูก ที่ผ่านมาผมปลูกแค่2 ปีกับ1 เดือนนะ ต้นสูง3ท่วมหัวแล้ว แล้วมีดอกด้วย เนี่ยมีดอกออกมาแล้ว เพราะนั้นหมากปลูกไม่ยากครับ ไม่ใช่เป็นพืชต่างประเทศ แต่เป็นพืชบ้านเรา แต่มันต้องคัดสายพันธุ์หน่อย ทางเนี้ยทางโรงงานเนี่ยเขาจะคัดสายพันธุ์มา เพื่อ บอกว่าพันธุ์นี้ได้พันธุ์นี้ใช้ไม่ได้ เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเราก็จะ ดูแลในเรื่องของ ให้น้ำให้ปุ๋ยเลี้ยงต้นกล้านะครับต้นอันนี้เป็นต้นกล้าทั้งนั้นเลย ความสูงก็ประมาณนี้นะครับ บางรุ่นก็ยังต้นเล็ก ๆ อยู่เลยนะครับ ประมาณ1 คืบออกมาหลายๆรุ่น แล้วก็ทยอยขายให้ลูกค้า แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ โรงงานแห่งนี้ ผลผลิตที่จะจากหมากที่เราเพาะแปลงมาเนี่ย2-3 ปีผ่านมาเนี่ยไม่พอกับ ความต้องการผลผลิตของโรงงานแห่งนี้นะแห่งนี้แห่งเดียวนะ แล้วเราก็มีหลาย ๆ เจ้าที่เป็นคู่แข่งกัน นะครับ คนอื่นเขาก็ซื้อแบบเราเขาค้าขายเหมือนเราเขาต้องการหมากอย่างเรานี่แหละ นะครับ แต่ให้เรา ไปหาซื้อหมากแบบนี้พันธุ์นี้ชนิดนี้ จากเกษตรกรเนี่ยบางทีมันก็หายาก อย่างบางแปลงเนี่ยผมปลูกเขาปลูกตั้งเป็นร้อยไร่ ไปเลือกดูไม่มีสักแม้แต่ต้นเดียวที่จะเป็นสายพันธุ์แบบนี้ สายพันธุ์ที่จะกินเปลือกไม่มีเลย เมื่อไม่มีปุ๊บ ถ้าสายพันธุ์กินเปลือกไม่มีปุ๊บ มันก็กลายเป็นว่า ถ้าไปคนเอาไปปลูกถ้าไม่ดูคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้ ปลายทางก็รับซื้อไม่ได้ แปรรูปเขาต้องการพันธุ์นี้ ครับตอนนี้หลังจากที่พาพี่น้องเกษตรกรที่มาจากปทุมธานีกำลังขึ้นต้นหมากอยู่นะครับในนี้ ได้อีกสักพักจะพาไปดูการรับซื้อ ของบริษัทแห่งเนี้ยตอนนี้กำลังรับซื้อมะม่วงส่งออก อยู่นะส่งนอกอยู่นะครับนะก็ส่งไปทางเวียดนามจากเวียดนามก็จะกระจายสินค้าไปญี่ปุ่นเกาหลีอันนั้นก็ว่าอีกทีหนึงแล้วแต่ระบบของการค้าขายของเวียดนามอีกทีนึงแต่เราจะรับซื้อของผลผลิตของเกษตรกรที่เนี่ย ที่นี่คืออำเภอ จังหวัดพิจิตรนะครับโรงงานนี้คือโรงงานหมาก เนี่ยก็ทางบริษัทเนี่ยก็จะทั้งค้า หน้ามะม่วงก็ซื้อมะม่วงมะม่วงก็มีหลายยี่ห้อช่วงนี้อาจจะซื้อน้ำดอกไม้สีทองอีกช่วงอาจจะซื้อโชคอนันต์อีกช่วงอาจจะซื้อเขียวเสวยอีกช่วงอาจจะซื้อฟ้าลั่น แล้วแต่ขา